อัปเดตข่าวสารค่ะ พี่จีซูเสร็จงานถ่ายทำ MV ในอเมริกาเรียบร้อยแล้ว เพิ่งจะเดินทางค่ะกลับถึงเกาหลีใต้เมื่อช่วงเย็น แบบมีการโบกมือทักทายบลิงนะอย่าง happy มากๆค่ะ เรียกว่าตอนไปค่ะไปแบบนินจานะคะ แต่ว่าตอนขากลับค่ะยากมากเลยนะคะ ที่จะลอดพ้นสายตานักข่าว เพราะว่าพอรู้ว่าเธอเนี่ยอยู่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็รู้ว่าวันนี้จะกลับค่ะ ก็มีการไปตั้งกล้องรอรับเธอกันอย่างเยอะแยะมากมายนะ ไม่ให้คลาดสายตากันเลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ พี่จีซูก็มีการทักทายนะผู้คนต่างๆนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศค่ะสถานที่ที่พี่จีซูค่ะไปถ่ายทำ MV มานะ เห็นว่ามีการระเบิดรถแบบนี้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชม MV เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ คือจริงๆเนี่ยตามสไตล์ YG ก็มักจะปกปิดสถานที่ต่างๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นความลับ แต่ว่ามาหนนี้ค่ะเหมือนว่าทีมงานค่ะจะเป็นคนเอามาลงเองนะคะ เห็นเมื่อวานค่ะมีการโพสต์ว่าประมาณว่าถ่ายงานเนี่ยไปเสร็จประมาณ1ใน4แล้ว แล้วก็เห็นทีมแดนเซอร์ค่ะ ตอนนี้ที่ยังอยู่ใน LA ก็มีการรวมตัวกันนะหลังเลิกงานออกไปกินข้าวด้วยกัน เหมือนว่าทีมแดนเซอร์ค่ะจะ enjoy มากๆ มีการรวมตัวกันนะคะ ได้พักผ่อนก่อนที่จะบินกลับอีกด้วย เอาเป็นว่านะคะตอนนี้ค่ะส่วนที่ถ่ายทำใน LA เนี่ยน่าจะเสร็จหมดแล้วนะคะ และพี่จีซูก็คือเดินทางกลับถึงเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาบรรยากาศนะต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะก็เอามาอัปเดตข่าวสารให้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า